เห็นอยู่นี้คือที่กันน้ำมันกระเด็นนะคะ ไว้ใช้ในครัวเราทำขึ้นมาเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถเอาไปทำได้ ในราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาท เพราะว่าเราซื้อสังกะสีแผ่นเรียบมา เอาแบบบางที่สุดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ด หนึ่งร้อย แล้วก็ปืนกาวค่ะ จากนั้นเราก็มาตัดค่ะ ตัดแล้วก็ใช้ปืนกาวนะคะ ยิงให้เรียบร้อยก็ทนทานดีค่ะ ยึดพื้นข้างล่างก็ใช้ปืนกาวได้เลย ปืน ปืนกาวนี่เวลาแห้งคือจะอยู่แล้วก็แน่นมากนะคะ เป็นอะไรที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง เพราะเราก็หาวิธีเหมือนกันว่า ในครัวเนี่ยเวลาทอดผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันมันจะกระเด็น อ๋อ ของเราไม่มีที่ดูดควันนะคะ เราจะใช้แบบเปิดหน้าต่างมา ก็พอดีวันนี้คือพี่จะมาทำกับข้าวที่บ้าน อย่างแรกคือ พอดีว่าเรามีเมนูอยู่จะเป็นพวกลาบแล้วก็ผัดอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปใน พืชผักสวนครัวอาจจะไม่สวยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านดูแลเต็มที่เนาะ ช่วงสงกรานต์ก็ปล่อยเขาไว้ อย่างแรกที่เราจะต้องใช้ก็จะมีสะระแหน่นะคะ ผักชีใบเลื่อย เอ่อ ต้นหอมแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ขึ้นช่าย ค่ะ คือสะระแหน่ ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอมนี่คือเราจะเอาไปทำลาบหมูนะคะ ส่วนขึ้นช่ายเราจะเอาไปทำ ผัดไข่เค็มใส่ปลาหมึกค่ะ คือ ถ้าเราสามารถที่จะปลูกผักไว้เอง ไว้ทานเล็กๆน้อยๆ หรือว่าไว้ใช้ทำอาหารนะคะ มันดีตรงที่ว่า หนึ่งคือเราประหยัด อยู่ในเมืองอาจจะแบบไม่ประหยัดเท่าต่างจังหวัดนะคะ แต่เวลาไปซื้อเนี่ยพอรวมๆกัน พืชผักสวนครัวที่เราไปซื้อที่กล่าวมาสี่ชนิดขั้นต้นนะคะ ก็ไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ บาท แต่ทีนี้พอเวลาเราซื้อมาปุ๊บ เก็บไว้ในตู้เย็นสักพักก็ เน่าเสียไปเฉยๆ โดยที่เรา ใช้ไม่ทันหมดใช่ไหมคะ เราเองก็แบบ พอบ่อยครั้งเข้าเราก็รู้สึกเสียดายเงินค่ะ ก็เลยมาปลูกไว้ ผักชีใบเลื่อยบางทีก็มาจากตลาดใช่ไหมคะ พอเราใช้ใบเสร็จปุ๊บเราก็มาปลูกปลูกไว้ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง ก็ปลูกไว้ค่ะ ถ้าขึ้นเราก็สามารถเอามาเก็บใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายนี่ก็คือเอามาจากตลาดเหมือนกัน พอเราใช้ใบเสร็จ ตัดเอาใบเอาก้านออกใช่ไหมคะ ก็เหลือราก แล้วก็เอารากนี่แหละค่ะมาปลูกต่อ ก็อย่างที่บอกมีทั้งขึ้นบ้าง เน่าบ้าง เสียบ้าง แต่อันที่ขึ้นเราก็สามารถใช้ครั้งที่สอง ครั้งที่สามได้ โดยที่เราสามารถประหยัดเงินได้แค่เอามาเสียบๆใส่กระถาง อันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราพอประหยัดได้ ประหยัดยังไม่พอนะคะ เราก็ปลอดภัยด้วย เพราะว่าสารเคมีเราก็ไม่ใส่ ปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยคอก หรืออะไรที่เราสามารถรดน้ำผักเราก็รู้ด้วยว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเรา อันนี้เป็นหอมนะคะ คือเราก็เหมือนเดิม ไปซื้อที่เป็นต้นมาจากตลาด อันไหนที่มีรากใช่ไหมคะ แล้วก็มาปลูกไว้ ก็อย่างที่เห็นค่ะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าไปซื้อก็คือเขาไม่ได้ขายเล็กๆน้อยๆให้เราเนาะ
ไม่ต้องเอาแก่นปอใช่ไหม
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาย่าง ทานปุ๊บ
ตำปอ
เราไม่มีไฟแช็กไม่เป็นไรค่ะ
บ้านเดียวกันยังดัง
เราอยู่ในสังคมเมืองนะคะ
หนัก
เอาเหรอ
เราใช้
หาอย่างเลยเนี่ย
เอ๊ะดังง่ายแต่ได้
เตาแก๊สค่ะ เปิดแล้วก็ทำให้ถ่านติดนะคะ เปิดไฟให้ถ่านติดแดงๆปุ๊บ
ยังไง
เราก็จะเอาไปใส่ใน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่าอยากให้เจ้า
เตาถ่านของเรา ก็จะไม่เกิดควันค่ะ
เดี๋ยวค่อย
แต่ตอนย่างพวกเนื้อพวกอะไรพวกนี้นะคะ เลี่ยงไม่ได้ที่จะมีควันบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ
อะไรละ
อันนี้ก็เป็นผัก
ไปย่าง
ที่เราเก็บมานะคะ อันนี้เป็นหมูหมูย่าง
ควันดำ
เราย่างคอหมูย่างกับสันคอหมูนะคะ
โอ้ย ยังไม่เข้าขั้นเลยสุกเลยเนี่ย
ก็ทำจิ้มแจ่วกินกันปกติค่ะ ก่อนหน้านั้นที่เป็นต้มๆนะคะ ก็จะเป็นต้มไส้หมูกับกระเพาะหมู คือจะเอาไปใส่ในลาบค่ะ จำเป็นที่จะต้องต้มให้มันเปื่อยๆที่สุด เพราะว่าไส้หมูกับกระเพาะหมูเนี่ยมันเหนียวค่ะ ต้องใช้เวลานาน แล้วก็ช่วงที่ต้มอยู่นั้นก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ ย่างเนื้อหมูเสร็จแล้วนะคะ ก็หั่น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  จัดใส่จานค่ะ ที่เหลือก็แค่ทำจิ้มแจ่ว
อืม
เอามาย่างข้างนอกบ้านนะคะ พอดีว่าตอด
สุกแล้วมันไม่มีแดงๆชมพูชมพูแล้วอะ
ออกมา ข้างนอกบ้านข้างๆบ้าน
มันยังไม่สุกเลยเนี่ย
เขียงนะคะ เป็นเขียงไม้มะขาม อันนี้คือพ่อตัดมาให้ แต่เป็นไม้มะขามที่ยังดิบอยู่ค่ะ เราก็เอามาแช่น้ำเกลือ แช่น้ำมัน แล้วก็ตากแดดค่ะ เปลือกเขาก็จะร่อนยังไม่ทันร่อนออก
ไม่ใช่ มันอันนี้มันเป็น
ต่อไปนะคะเราจะทำปลาหมึกผัดไข่เค็มก็มาเตรียมปลาหมึกค่ะ
ใส่ไข่เค็มไปเลยมันก็เป็นสีดำๆที มันต้องใส่นมใส่ไข่ด้วย
หั่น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 เป็นชิ้น
ใส่ไข่ก็ได้
ขนาดพอดีคำนะคะเป็นหมึกกระดอง
อันนั้นปลาหมึกผัดไข่เค็ม
ผักกะหรี่
เออผัด
อันนี้แล้ว
เป็น
ผงกะหรี่ก็ผัดผงกะหรี่นะผัดไข่เค็มก็ผัด
แต่ความชอบนะคะพอดีเรา
เพราะว่า
โอ้ชอบหมึกกระดอง
จะกินนั่นแหละ
เพราะว่า
ก็ได้กิน
อาจจะอร่อยกว่า
ใส่กันมาได้ละ
บักไง
อันนี้เป็นลาบหมูที่บอกค่ะ ก็พี่เขาปรุงเรียบร้อยแล้ว ถ่ายไม่ทันนะคะ
จะปวดว่าจะไม่เข้าใจ
เครื่องลาบก็จะมีพริกป่นหอมแดง ข้าวคั่ว
ผมฟังหูเรื่องยังวะเลย
ต้นหอม สะระแหน่
เนี่ยเหรอ
ผักชีใบเลื่อยค่ะ
แล้วพูดเสียงเบา
หั่นๆก็ใส่ไป ที่เห็นอยู่นี้คือจะทำ
ๆ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มแล้ว
ผมหน่อย
ใช้ใส่ไข่เค็มสามฟองนะคะ
จักหน่อย อีกอ่ะ
ไข่เค็มที่ต้มสุกแล้ว ขยี้ขยี้ขยี้ ให้ละเอียด แล้วก็ปรุงรส ด้วยการใส่น้ำมันหอย
ไม่ได้หายใจอย่างเดียวเลย ถ้าเจ้าของ ก็เชื่อเราผม
ซอสถั่วเหลือง น้ำตาล พริกเผา
ถ้าเกิดผม
ผงชูรสนิดหน่อย
มัน
ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ
บ่เลิก
แล้วแต่ความชอบ แล้วก็เติมน้ำ อ่า น้ำเปล่าค่ะ เข้าไปนิดหน่อยเพื่อเวลาเราแบบผสมเครื่องนะคะ มันก็จะได้มีน้ำเล็กๆน้อยๆ ปลาหมึกปุ๊บ เราก็มาลวกพอสะดุ้งนะคะ แล้วก็ไปผัดแค่นี้ค่ะ อ้อ ใส่ พริกชี้ฟ้าหั่นแล้วก็ ขึ้นฉ่ายค่ะ ผัดผัดเป็นอันเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือเมนูที่เราทำเสร็จวันนี้ค่ะ